เอาครับก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับที่อยู่ ดูคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากจะบอกว่า ผมอยากให้ทุกคนนะครับช่วยเข้าแคน AN หน่อยนะครับ ผมก็เป็นสมาชิกแคนนี้นะครับ เป็นแคนเลเวล4ครับผม ก็เปลี่ยนชื่อกันได้ แล้วแต่สะดวกครับนี่ก็คือสมาชิกนะครับ ตอนนี้แคน AN ของพวกเรานะครับ มีสาขา2แล้ว คืออยากตอนนี้คือคนในแคนเราอะขาดแคลน อย่างก็ไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่า แต่ก็น่าจะขาดแคลนอยู่นะครับ คือได้บัตรสร้างห้องทุกสัปดาห์นะครับทุกวันศุกร์ ได้ก็ผมก็ได้มาแล้วนะครับ เนี่ย10ใบนะ ก็อยากให้ทุกคนเข้ามากันเยอะๆนะครับ เพราะว่าอยาก มีเพื่อนเยอะๆนะในแคน หรือก็แบบพี่น้องครับผมอ่านกดด้วยนะ จุ๊บๆ